ตองหนึ่ง
ที่นี่สถานีชุมแสง ที่นี่สถานีชุมแสง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถ
อัลสตอมซีหนึ่งสามสาม วันนี้สามขบวนติดเสียเวลากันมาทั้งนั้น
โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลารางที่สามขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งปลายทางสถานีเมืองไทย มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งตามสถานที่ด้วยที่เรียกผลงานผู้โดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
เสียเวลากันมาทั้งสามขบวนเลย
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
นานๆทีจะมาเจอกันแบบนี้สักครั้งหนึ่ง
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย ขบวนรถเที่ยวนี้รอ
แหม่ไม่น่าเชื่อนะครับ สามขบวนมาเจอกันวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอกาสแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับที่ชุมแสงระหว่างหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดในช่วงเที่ยง นะครับน้อยมากนะครับสมัยนี้หายากซะด้วยนะครับนานๆทีจะมาครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับนะ อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเพราะเราไม่รู้ไงเออ หนึ่งหนึ่งสองนะครับ อีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนกว่าเลย ที่เราจะเดินทางกันไปลงรังสิตเช่นเคย เอาสตอม ซี หนึ่งสามศูนย์นะครับอดทนรอหน่อยนะ เจ็ดก็มาพอดี วันนี้คนขึ้นเยอะมาก
ที่นี่สถานีชุมแสง ที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
ขบวนเจ็ดกำลังรอทางอยู่
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลารางที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวรอบขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
นี่นะฮะขบวนที่เราจะขึ้นกันในวันที่หนึ่งธันวาคม
มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากที่นั่ง
นะครับเดือนธันวานู่นเลยอีกเดือนหนึ่ง
เป็นผู้โดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
โหวันนี้คนขึ้นเยอะอยู่นะ
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งหนึ่งสอง
นะครับ
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ก็ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะนั่งคันไหนเนาะเออ
ขบวนรถเที่ยวนี้รอเป็นขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยว
หนึ่งหนึ่งสองนี่ชัวร์เจ็ด ขบวนเจ็ดเปิดไฟมาละ ประมาณวันที่หนึ่งธันวานะครับเราจะเดินทางไปเพราะว่าวันที่สองธันวากลับไปเรียนต่อนะครับก็คือที่กลับมาชุมแสงครั้งนี้คือมาฝึกงานนะครับก็คือเหมือนมาทำงานแหละเออ ฝึกงานก็เหมือนเราไปทำงานนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายตรงนี้กันนะฮะ จุดที่เราเคยถ่าย ถ้าวันนั้นโชคดีนี่นั่งคันหนึ่งคันสองถ้าคนไม่เยอะก็รอดไป แต่ถ้าคนเยอะก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อาจจะถ่ายได้มั่งไม่ได้มั่งเนาะ ขบวนเจ็ดนะครับแม่ วันนี้สามขบวนมาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะครับ นานๆทีจะมาเจอกันนะฮะไม่ได้เจอกันบ่อยๆเดี๋ยวนี้มันหายากโอกาสดีๆแบบนี้มันหายาก สามขบวนมาเจอกันก็หายากอยู่แล้ว แค่รับห่วงนะฮะไปจ่อยทีตะพานหิน
อยู่ใกล้ชานชาลารางที่สองโปรดระวังสถานีสถานีกำลังจะเข้าถึงแล้วโปรดขยับรถอยู่ชานชาลารางที่สองของความระมัดระวัง อยู่ใกล้ชานชาลารางที่สองโปรดระมัดระวัง ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ต่อที่หนึ่งหนึ่งสองนะครับ
เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีทับกิจ
ไปจ่อยทีทับกิจป่าน้ำโพ นครสวรรค์
ปากน้ำโพนครสวรรค์หนองโพ
หนองโพบ้านตาคี
และบ้านตาคลี เป็นสถานีต่อไป
ช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรีนะครับ แล้วก็ หนองโดน เอ่อ หนองโดน หนองโดนบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ ชุมทางบ้านภาชี พระแก้วมาพระจันทร์อยุธยาบางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองและกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อดใจรออีกอีกสักเดือนนึงนะครับ อย่างที่บอกเราจะถ่ายรถไฟเหมือนเดิมนะฮะตอนที่เราเดินทางแต่เราจะไม่ถ่ายยาวจากชุมแสงไปรังสิตนะฮะไม่ใช่อย่างนั้น เราถ่ายเฉพาะสถานีสำคัญเช่นพอออกไปแล้วเนี่ยรถไปจอดทับกิจใช่ไหมเราก็อาจจะถ่ายหรือว่าอาจจะไม่ถ่ายทับกิจปากน้ำโพหรอกอาจจะไปถ่ายที่นครสวรรค์เลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น โอเคไปแล้วสองขบวนเหลืออีกหนึ่ง
หนึ่งปลายทางสถานีเด่นชัย เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางมูลนาก
ออกได้
สถานีหนองโดน บางโพและพิจิตร เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการสถานีรถไฟ
วันนี้สามขบวนเลยนะฮะในคลิปเดียวกัน
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
เสียเวลากันมาทั้งนั้นนะครับประมาณ
การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสได้รับใช้
ถ้าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยประมาณยี่สิบ เอาง่ายๆว่าสามขบวนเสียเวลาประมาณยี่สิบนาทีกว่านะครับประมาณนั้นเลย อ่าใช่ประมาณนั้นเลยทั้งสามขบวน นะครับเสียเวลากันมายี่สิบกว่าๆเท่าๆกัน ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมไปดูในระบบ ที ที เอส ได้มันมีบอกอยู่นะครับว่ารถเสียเวลาเท่าไหร่อะไรไง ผมก็พูดให้คร่าวๆว่ารถเสียเวลาประมาณนี้เพราะว่าบางทีผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเสียเวลาอย่างนี้ บางทีก็บอกแค่ว่าจอดชุมแสงไม่ได้บอกว่าเสียเวลาเพิ่มอะไรอย่างนี้ นะครับ หรือว่าจอดตามเวลาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวริ้วนี้แหละจะเป็นหนึ่งศูนย์แปดในค่ำคืนนี้ ทุกๆคืนวนไปวนมานะครับ แต่แค่เพิ่มรถนอนเข้าไป